มาเป็นแพ็คคู่เลยครับไซส์ก็ถือว่าโอเคครับเป็นปลาตะเพียนครับ ไซส์ปลาเค็มครับแพ็คคู่เลยครับ โอ้ แต้มแล้วครับ ไซส์กำลังดีเลยครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พาเพื่อนนักตกปลามายังหมายใต้สะพานคลองลำโพครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหมายกันครับ ตรงนี้เป็นทางเข้าครับ รถกระบะก็เข้ามาได้ครับ แต่ต้องค่อยๆเข้ามาหน่อย พื้นที่ร่มสบายครับ แถวนั้นก็เดินไปได้ครับแถวนั้นก็ เดินตามไอ้สันเขื่อนไปได้ครับ น้าคนนั้นได้ปลาหรือเปล่าไม่รู้ครับ โอ้ปลาเล็กครับไซส์ปลาเค็ม วันนี้เข้ามาใต้ต้นไม้ครับ เป็น ที่เหมาะเลยครับแต่ว่า ตีเหยื่อจะยากหน่อยครับถ้าเอาคันยาวมา ฝั่งนู้นก็นั่งได้ครับเมื่อกี้ก็มีเพื่อนนักตกปลา มานั่งกัน เพื่อนนักตกปลาเพิ่งกลับกันเมื่อกี้ครับพอกลับปุ๊บก็มี กลุ่มลงตะข่ายทอดแหมา เจ็ดแปดเจ้าเลยครับ วันนี้ลงเบ็ดสามคันครับ กะว่ามาเช็คหมายดูครับหมายนี้ก็ไม่ได้มาน่าจะเกือบปีแล้ว ฝั่ง ฝั่งข้างนอกก็ นั่งได้ครับ เป็นใต้สะพานครับที่โล่งเลย ก็มีเพื่อนนักตกปลา นั่งกันเยอะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นครับ ผมเข้ามาข้างในครับข้างในจะ ที่เหมาะกว่า เมื่อกี้ก็แวะถามเพื่อนนักตกปลาที่อยู่ ใต้สะพานครับ ปลาที่นานาได้ก็ปลานิลครับปลานิลไซส์ประมาณสามนิ้วครับ เป็นไซส์ปลาเค็ม วันนี้ก็ เหยื่อสูตรเดิมครับเป็นสูตรลำโบมที่เหลือจากเมื่อวานครับ สำหรับ ตัวเบ็ดวันนี้ใช้เป็น เบ็ดเดียวครับ เบ็ดล่างตัวเดียวเพราะว่า ตรงนี้ผมลองตีดูแล้วมันมีพวก เศษกิ่งไม้เศษอะไรเยอะครับ ตรงนี้ก็น่าจะติดพวกเศษกิ่งไม้ ก็เลยใช้เบ็ดตัวเดียว เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้ ไซส์สวยๆให้นานาได้รับชมหรือเปล่ากับหมาย คลองลำโพครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงห้าสิบนาทีครับ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งพฤษภาคมครับ หกเจ็ด น้ำเหมือนไหลครับมีผักตบชวาลอย เศษอ่าพวกรากหญ้ารากผักตบเยอะครับ ถ้าตีล่องกลางนี่ ตะกั่วไม่หนักก็คือ อ่า ตะกั่วเอ้ยตะกร้อไหลเลยครับไหลไปกับน้ำ เมื่อเช้านาบอกว่าไหลแรงกว่านี้ครับตอนนี้เริ่มจะเบาๆลง คน มาลงตะข่ายครับน่าจะมาเพิ่มกัน มาเป็นแพ็คคู่เลยครับไซส์ก็ถือว่าโอเคครับเป็นปลาตะเพียนครับ กินเบามากเลยครับ คันขวามือครับมีอาการ
อยู่พี่ เรียบร้อย <laughs> น่ามา เฮ้ยสองตัว เฮ้ยปนิน
เหยื่อยังไม่แตกเลยครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้เป็นสองขอครับเมื่อเช้าใช้เป็นขอเดียว ใส่ ปลาเค็มครับ ตรงนั้นก็น่าจะพม่าครับลงมาล้างตัวเข้าไปทอดแหอยู่ ข้างคลอง พม่าครับมาล้างตัวกัน น้ำตื้นครับ น้ำเท่าเอว ของพวกพม่าเลยครับ เหยื่อก็ตีไปแถวแถวกลางครับ แต่เหยื่อมันจะลงไปล่อง ล่องของเรือครับ เดี๋ยวถ้ามันยัง เล่นอยู่นานเดี๋ยวก็คงต้องบอกให้มันขยับไปหน่อย ขันกลางครับเพิ่งตีลงมีอาการอีกแล้ว ส่วนมากจะเป็นไซส์ปลาเค็มครับ ไซส์ปลาเค็มครับแพ็คคู่เลยครับ เหยื่อยังไม่แตกเลยครับปลามันลงไปล่องกลางเป็นเป็นล่องของเรือครับ พอดีมี น้องเขามาตกด้วยครับ น้องเขาเพิ่งหัดตกก็เลยสอนเทคนิคแล้วก็ เอาตะกั่วเอาอะไรใส่คันเบ็ดให้น้องเขาด้วยน้องเขาตกแบบไม่มีตะกั่วครับน้องเขาเพิ่งจะมาเล่นเบ็ด คันกลางครับเหมือนมีอาการ เป็นไซส์ปลาเค็มครับ เหยื่อยังแตกไม่ค่อยดีเลยครับ คันกลางครับเมื่อกี้โน้มเลยครับ มันมุดครับมุดพันเลยตึงมือเลยครับเมื่อกี้ เอาใหม่ครับเสียดาย คันซ้ายมือครับกินโยกโยกโยก
จะอยู่เลยแล้วเรือมายังก็ตึงอยู่
ใส่ปลาเค็มครับปลาตะเพียน คันกลางครับมีอาการ ตอนนี้ก็บ่ายสองโมงครึ่งแล้วครับเกือบบ่ายสาม เรือก็เริ่มวิ่งแล้วครับ เรือ วิ่งเข้าไปเส้นบางบัวทองครับเข้าไปเส้นตลาด เดี๋ยวไปดูคันกลางครับ น่าจะเป็นไซส์ปลาเค็มหรือเปล่า ไซส์โบโบ้ไม่เข้าเลยครับ เพราะว่าตรงนี้บางทีพวกพม่าเขามาลงตะข่ายทอดแหประจำครับ ปลาเลยหนีไปไหนก็ไม่รู้ครับแต่ก่อนนี่ปลาเยอะครับ ใส่ปลาเค็มครับ ใส่ ใส่อ่าเรียกอะไรใส่จิ๋วเลยอ่ะเหยื่อยังไม่แตกเลยครับ ใส่พวกนี้ต้องทอดกรอบครับใส่พวกนี้ ขันกลางครับโยกโยกอีกแล้วครับ น่าจะเป็นใส่ปลาเค็มหรือเปล่า ไม้มา โอ้ ใสเท่าเดิมเลยครับเมื่อกี้ติดหมายมานึกว่าไซใหญ่หนัก เมื่อกี้ไปเกี่ยวไม้มาด้วยครับนึกว่าเจอไซส์ใหญ่ ฝั่งนู้นก็มีเพื่อนนักตกปลา มาสองสามท่านครับ ฝั่งนู้นก็นั่งได้ครับร่มสบายรถเข้าถึง รถมอเตอร์ไซค์เข้าถึงครับรถใหญ่ต้องจอดไว้นิดนึงแล้วก็เดินเข้ามา ใส่ปลาเค็มครับ ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วครับ ปลาก็กินเรื่อยๆครับ ส่วนมากจะเป็นไซส์เล็ก ต้องคัดไซส์เอาหน่อย เหยื่อในถังก็ได้อีก หนึ่งชุดครับ เดี๋ยวหมดเหยื่อในถังก็ทยอยเริ่มเก็บแล้วครับ เดี๋ยวปลาก็เดี๋ยวให้น้องครับ ให้น้องที่มาตกข้างๆครับ พอดีน้องเขาตกปลาไม่เป็น ก็เลยมัดตะกร้อ มัดตัวเบ็ดให้ใหม่ครับ พอดีเดี๋ยวปลาในกระชังที่ได้ก็จะให้น้องไปหมดเลยครับ ปลาส่วนมากจะเป็นไซส์ปลาเค็มครับ เหยื่อได้ประมาณชุดครับ เหยื่อที่ผสมไว้แล้ว เหลืออยู่ประมาณสองถุงครับ ก็ถือว่ามาเช็คหมายครับ เมื่อกี้น้องก็ได้ไซส์สวยมาตัวหนึ่งครับ เป็นตะเพียน เป็นปลาตะเพียนครับ เหยื่อยังไม่แตกเลยครับ ไซส์เล็กครับ เหยื่อยังไม่แตกเหมือนกัน ไซส์อย่างนี้ทอดกรอบอร่อยครับ กินกับส้มตำได้ สายมือครับ โยกโยกอีกแล้วครับ
พี่จะดึงดูเรือแล้วกลับอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหตรงนี้เลย
น้ำอ่ะ
โอ้โหน้อง
กินท้องกลางเลยอ่ะ ใส่ปลาเค็มครับ กินท้องกลางมาเลย กินซะท้องแบบ อ้วนเลยครับ เดี๋ยวเก็บรวมๆให้น้องเขาครับ น้องเขาจะไปทอด โอ้
ดีเลยครับ
ใสดีเลยครับ ไซนี้ ใสสวยเลยครับตะเพียน โอ้มาอีกแต้มแล้วครับ ใสกำลังดีเลยครับ ใสกำลังดีเลยครับ ตอนนี้ก็ทยอยเก็บแล้วครับ ตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ ปลาไซส์ใหญ่เข้ามากินช่วงเย็นครับ น้องก็เก็บของเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันครับ
ครับขอบคุณครับ
ไซส์ปลาเค็มครับ ก็ถือว่ามาเช็คหมาย ตะเพียนก็ตัวใหญ่อยู่ครับปลาตะเพียน
เป็นไงวันนี้
เดี๋ยวตอนออกผมจะถ่ายช่วงใต้สะพานให้ดูครับ ว่าบรรยากาศใต้สะพานจะเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้ก็ ส่วนมากจะเป็นไซส์ปลาเค็มครับ ปลาตะเพียนไซส์สวยๆก็มากินช่วงเย็น วันนี้ก็ถือว่ามาเช็คหมายครับมาถึงหน้าหมายก็ สิบเอ็ดโมงห้าสิบ ตอนนี้ก็น่าจะสี่โมงสี่โมงครึ่งได้แล้วมั้งน่าจะสี่โมงครึ่งครับตอนนี้ ผลประกอบการก็ถือว่าพอมีตัวครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปะปน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ